สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พามากินข้าวค่ะ มื้อนี้ท่ามกลางฝนตกเบิดมื้อเลยพี่น้อง ตกตั้งแต่มื้อคืนจ้ะ จนว่าฮอดเดี๋ยวนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยมากินข้าวค่ะพี่น้อง มา มา แกงหน่อไม้ค่ะ มื้อนี้สิพามากินแกงหน่อไม้นะคะเนาะ ก็มีไข่เจียวนำค่ะ ไข่เจียว แกงหน่อไม้กับไข่เจียวนะคะ ข้าวเหนียวคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวเหลือ กินบ่เบิดจักเทื่อ นึ่งหลาย บ่ได้นึ่งหลายดอกพี่น้อง มันกินบ่เบิด ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กินส่ำนี้ ตำแจ่วฟ้าผ่าเลยพี่น้อง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แซ่บๆ เนาะค่ะเนาะ แกงลาวๆ ค่ะ แกงใส่เห็ด อันนั้นล่ะค่ะ เห็ดขอน เห็ดกระด้างเนาะค่ะ ชะอม ผักอีตู่เนาะค่ะ ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งต๊องให้นันแหน่เด้อค่ะเด้อ ช่องน้อยๆ เฮาบ่ได้ดังหยังมากมายดอกพี่น้อง เฮ็ดคลิปแต่ละคลิปนี่ค่ะ ยากยากสั่วสิได้ ฝากเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อค่ะเด้อ รักน้อยๆ ขอให้รักนานๆ นะคะเนาะ จั่งใดก็ได้ ผู้ใดเข้ามาแล้ว ผู้ใดคอมเมนต์ไว้นะคะ นันก็ขอขอบพระคุณหลายๆ นะคะเนาะพี่ ทุกคนนะคะ ขอบพระคุณจากใจจริงเลยเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ นันก็เข้าไปนะคะ แต่ก็ต้องไปช้าๆ เนาะค่ะพี่น้อง แต่ละมื้อค่ะ ก็จั่งใดก็ฝากไว้เนาะค่ะ บ่ได้เว้ามาค่ะ บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ กินเลยค่ะพี่น้อง มา ซดนำกันฮ้อนๆ เด้อค่ะเด้อ ฝนตกข้างนอกพี่น้อง ทั้งลมทั้งฝน โอ้ บ่ทันได้จ้ำอยู่ ตกลงไปแล้ว <laughs> มาค่ะ มา มากินนำกันค่ะ นี่แหละ แกงหน่อไม้ค่ะ แจ่ว ตำแจ่วฟ้าผ่าค่ะ บ้านนันเอิ้น พริกสด กระเทียม บีบบักนาว น้ำปลาค่ะ แซ่บคักเลยเข้ากัน มาเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ แซ่บ เมนูนี้ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ เข้ากัน เข้ากัน พริกสด ย้านแสบท้องก็เลยทอดไข่นำ ทอดไข่ใส่หอมซื่อๆ ค่ะ แซ่บแซ่บแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาวพี่น้องใส่เห็ดกระด้างอ่อน เห็ดบดแม่พี่น้อง อ่อนแซ่บๆ บ่จืดแห้งแซ่บ แกงแบบบ้านเฮาค่ะลาวๆแบบอยู่ทุ่งนา แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยคิดฮอดบ้าน ใส่มือนำค่ะกินผู้เดียวบ่เป็นหยังค่ะ แจ่วแซ่บๆเข้ากัน กับหน่อไม้ ผักอีตูชะอมผักขานั่นแหละค่ะ หน่อไม้อ่อนหวานจ่วยๆเลย ข้าวก็ฮ้อน พริกก็เผ็ดแกงหน่อไม้ก็เผ็ดโอ้ยเหงื่อออกอีกแล้วพี่น้องกินเมนูเนี่ยกินข้าวบ่อิ่มจักเทื่อ แซ่บแซ่บ คลิปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องบางครั้งนั่นก็บ่รู้คือกันค่ะ ว่ามัน ก็เบิ่งๆกันไปพี่น้องมักบ่มักก็เบิ่งโลดให้กำลังใจกันค่ะ ส่วนสิเฮ็ดคลิปได้เนาะค่ะ เข้าใจคนเฮ็ดคลิปโอ้สุดยอดยาก โอ๊ยเหงื่อออกค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้เด้อเพื่อนๆเอ้ย กินแต่แกงหน่อไม้ย้านแสบท้องก็เลยทอดไข่ เมนูนี่ขี้มูกขี้หูขี้ตาไหลนำยางล่ะ โทษหลายๆ พี่น้อง โอ้ย เผ็ด ไม่ได้เผ็ดดอก มันฮ้อน เป็นเมนูที่ขี้มูกไหล ซดน้ำยานาง สดชื่น แซ่บ คิดฮอดอีพ่ออยู่บ้านเด้ เพิ่นได้กินอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าคิดฮอด เพิ่นมักเฮ็ดให้นันกิน แนวใดลูกมักหาสรรหามาให้ได้พ่อก็ได้ โทษเด้อค่ะ ขี้มูกไหล จั่งใดกะแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มันเฮ็ดคลิปยาวบ่ได้ค่ะ มันโหลดช้าพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ เดี๋ยวนันกินต่อค่ะ แค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ